เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางสถานที่ถึงถูกร่ำลือว่าเฮี้ยนสุดๆ จนถึงขั้นห้ามเข้าหลังพระอาทิตย์ตกดิน วันนี้เราจะพาไปพิสูจน์ตำนานสุดหลอนของบางกาฟอร์ต ป้อมปราการโบราณในรัฐราชฐานประเทศอินเดีย ที่ขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นสถานที่ผีดุที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยล่ะ บางกาฟอร์ตถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 17 โดยราชาบักวันดาส ผู้ปกครองแคว้นแอมเบอร์ แต่ที่ทำให้ป้อมแห่งนี้โด่งดัง ไม่ใช่สถาปัตยกรรมที่สวยงาม แต่เป็นตำนานคำสาปที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน มีสองตำนานหลักๆ ที่เล่าขานกัน ตำนานแรกเล่าว่านักบวชที่ชื่อกูรูบาลูนาถสาปแช่งป้อมปราการแห่งนี้ไว้ เพราะเงาของป้อมบดบังสถานที่ภาวนาของเขา อีกตำนานหนึ่งเล่าว่าเจ้าหญิงรัตนาวดีผู้เลอโฉม ถูกพ่อมดดำตกหลุมรัก แต่เมื่อเธอปฏิเสธ พ่อมดจึงสาปให้ทุกคนในเมืองตาย และป้อมปราการแห่งนี้ก็จะไม่มีวันเจริญรุ่งเรือง ด้วยเรื่องเล่าที่น่าขนลุกเหล่านี้เองทำให้รัฐบาลอินเดียต้องออกกฎห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยว และชาวบ้านเข้าบางกาฟอร์ตหลัง 6 โมงเย็นและก่อน 6 โมงเช้า เพราะเชื่อกันว่าวิญญาณจะออกมาเพ่นพ่านในช่วงเวลานั้น มีหลายคนที่อ้างว่าได้ยินเสียงแปลกๆ เห็นเงาประหลาด หรือรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าหลายคนจะมองว่าเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่ก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงเข้าไปในป้อมปราการแห่งนี้ในยามค่ำคืน บางกาฟอร์ตจึงเป็นสถานที่ที่ผสมผสานความงามทางสถาปัตยกรรม เข้ากับตำนานสุดหลอนได้อย่างลงตัว กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักผจญภัย และผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับจากทั่วโลก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจ บางกาฟอร์ตอาจเป็นจุดหมายปลายทางที่คุณไม่ควรพลาด แต่จำไว้ว่าต้องไปในช่วงกลางวันเท่านั้นนะ เพราะถึงแม้ตำนานจะเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่การระมัดระวังไว้ก่อนก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายจริงไหมล่ะ และที่สำคัญอย่าลืมเคารพสถานที่และความเชื่อของคนท้องถิ่นด้วยนะทุกคน